โอเคครับกับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะวันนี้จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยม พระกรอบทองประซุ้มนะครับเป็นทรงสมเด็จนะครับอันนี้พลาสติกนี่ลูกค้าเลี่ยมมานะครับลูกค้าอัดมาเองนะครับ ก็เขาก็อัดมาตามทรงนะครับ พระสมเด็จข้างบนค่อนข้างจะเบี้ยวๆนิดนึง ทรงก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วก็พอได้พระมาก็มาขึ้นกรอบนะครับก็ประซุ้มเท่าที่เห็นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้ายักษ์นะครับเท่าที่เห็นก็ ข้างบนก็จุนทรายตาก็ปาดนะครับ แล้วก็ปั้นเป็นไข่ปลานะครับเขี้ยวก็ปาดเงานะครับผม ข้างๆก็เป็นแข้งสิงสลับจุนนะครับเห็นไหมครับโอเคแล้วพญานาคนะครับ พอจุนทรายข้างในทำให้พญานาคตัวเด่นขึ้นมานะครับ ตัว ตรงนี้เขาก็ปกติเขาจะปาดเงาอันนี้เขาก็ปาดแล้วก็ที่ยี่ให้เป็นเส้นๆนะครับ แล้วตัว body ของพญานาคก็จะเป็นเส้นๆนะครับให้เป็นเหมือนลายเกล็ดนะฮะ ข้างล่างก็เป็นสามเหลี่ยมนะครับเป็นปะสามเหลี่ยมแล้วก็ แกะลายกระหนกลงไปนะครับ ข้างๆก็เป็นลายมะรีเรื้อยนะครับห่วงสามรอนถือไข่ปลาด้านบนนะครับเพื่อความแข็งแรงข้างหลังก็เป็นลายกระหนกปกติด้านล่างก็ ปาด ยิแล้วก็ปาดเงานะครับเพื่อให้ดูเป็นทรงฐานนะฮะข้างบนเป็นลายกระหนกนะครับ ทองขององค์นี้นะครับใช้น้ำหนักอยู่ที่ 11.65 กรัมนะประมาณ 3 สลึงนิดนิดนะครับ ก็ดูพระนะครับ 2 ข้อนิ้วนะแถมหน้ากว้างด้วยหน้ากว้างประมาณ2 นิ้ว2 นิ้วผมเลย จะเทียบประมาณนี้จะเข้าใจง่ายหน่อย อันนี้ผมเทียบของผมเองนะโดยปกติผมจะให้ลูกค้าวัดขนาดพระมานะผมก็จะประเมินผ่านทางไลน์นะครับผมก็ สำหรับประมาณนี้นะครับสำหรับใครถ้าใครจะเลี่ยมสมเด็จนะครับ ก็น้ำหนักทองก็จะใช้อยู่ประมาณนี้สำหรับสมเด็จประซุ้มนะครับไซส์ประมาณขนาด2 ข้อนิ้วผมเนี่ยก็จะประมาณ3 สลึงเลยนะครับ คร่าวๆตีให้ประมาณ12 กรัมนะ12 กรัม11 กรัมครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผม เป็นที่เข้าใจดีนะครับผมก็ประมาณนี้ โอเคครับแล้วก็ภาพส่วนตัวพระเนี่ยลูกค้าบอกพระเป็นพระสมเด็จวัดเกศนะครับ รายละเอียดอื่นไม่ทราบเลยนะครับทราบแค่นี้นะครับผมก็เลยไม่ ท่านผู้รู้นี่ท่านใดก็เข้ามาดูภาพนิ่งกับภาพเคลื่อนไหวหลังคลิปได้นะครับ สำหรับตัวเนื้อพระนะครับผมไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่เลยครับ ค่อนข้างยากนะครับสำหรับสมเด็จ โอเคนะครับ ก็แต่ผมก็จะขึ้น LINE แอดนะฮะไว้ทางซ้ายล่างสำหรับเบอร์ติดต่อสำหรับ LINE แอดติดต่อสอบถามรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น งานกรอบพระนะครับ หรืองานจิวเวลรี่นะครับ ก็ทักเข้ามาคุยมาถามกันได้นะครับ งาน ไม่ว่าจะเป็นการประเมินราคาต่างๆนะครับ ลองทักเข้ามาดูได้นะครับ ส่วนภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว ถ้าใคร อยากดูแค่ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวก็เชิญหลังคลิปได้เลยนะครับ ที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะครับ ห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook IG และ TikTok ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ